สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มีแนวทางสูตรเลขดับล่างนะคะ มาให้รับชมนะคะเผื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็สูตรก็ค่อนข้างเดินดีนะคะ เลยนำมาแบ่งปันให้ชมกันนะคะเผื่อใครจะใช้ เป็นแนวทางได้นะคะ สูตรก็อาจจะมีผิดมีถูกนะคะ เพราะแอดก็ไม่ได้ เป็นผู้วิเศษหรือ สามารถที่จะ รู้ได้นะคะว่าเลขมันจะออกอะไรหรือดับอะไรนะคะ แต่สูตรนี้ก็คือเป็นแนวทางได้อีกสูตรหนึ่งนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาก็ดับได้นะคะ และก็ดับอยู่นะคะ ก็เลยนำมาให้รับชมกัน ก็จะใช้ผลรางวัลงวดที่แล้วนะคะ ตั้งทั้งเลขบนและเลขล่างนะคะ ตั้งไว้นะคะ จากนั้นใช้หลักหมื่นนะคะ หลักหน่วยบน หลักสิบหน้านะคะ บวกเข้าด้วยกันนะคะ ได้ผลลัพธ์เป็นเลขตรงนี้นะคะ ก็คือหลักหมื่นคือเจ็ด หลักหน่วยบนคือหก หลักสิบล่างคือห้านะคะ บวกเข้าด้วยกันเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดนะคะ ก็เราจะใช้เลขท้ายของ สิบแปดคือเลขแปดตั้งไว้นะคะ จากนั้นเราทำการบวกเลขห้าคงที่นะคะ เป็น แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะ ใช้เลขท้ายวางไว้นะคะ จากนั้นทำการบวกหนึ่งคงที่นะคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ แล้วก็บวกเลขห้าคงที่นะคะ สี่บวกห้าเป็นเก้านะคะ จากนั้นเรานำ ผลลัพธ์ที่ได้สี่ตัวนะคะนำมาบวก เข้าด้วยกันอีกนะคะ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใช้เลขหนึ่งวางไว้นะคะ สามบวกสี่เป็นเจ็ด สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม จากนั้นนำหนึ่ง เจ็ด สามมาบวกเข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ เราก็ใช้ตัวท้ายนะคะ คือเลขหนึ่งนะคะ เป็นตัวดับของงวดนี้เรางวดนี้ของเรานะคะ ก็คือ เป็นตัวเลขดับล่างของเรานะคะ ก็คือผลรางวัลออกเก้าสองนะคะ ในงวดถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เราหนึ่งเราก็สามารถดับอยู่นะคะ แล้วก็เช่นกันนะคะ ก็ใช้หลักหมื่นนะคะ คือหก หลัก หน่วยบนคือหนึ่ง หลักสิบล่างคือเก้ามาบวกเข้าด้วยกันผลลัพธ์ที่ได้ก็นำมาบวกตามขั้นตอนที่แอดได้อธิบายไว้นะคะ ก็สามารถดับอยู่นะคะ ก็ เดินดีอยู่นะคะ สูตรนี้นะคะ งวดสุดท้ายนะคะ งวดที่จะถึงนะคะ คือ งวดนี้นะคะ ก็คือผลรางวัลก่อน หน้านี้ก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่เลขท้ายล่างออกแปดสี่นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ คือเราก็ดับอยู่นะคะ สูตรนี้ของเราคือดับห้า ก็ห้าก็ไม่มีนะคะ ในงวดที่ออกแปดสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยนำผลรางวัลนะคะ มาตั้งนะคะทำการใช้หลักหมื่น หลักหน่วยบน หลักสิบล่างนะคะ บวกเข้าด้วยกันนะคะ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะคะ ใช้เลขสองนะคะ บวกห้าคงที่นะคะ สองบวกห้าเป็นเจ็ดนะคะ อ่า เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะ แปดบวกห้าคงที่ แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะ ค่ะ จากนั้นนำสองกับเจ็ดมาบวกเข้าด้วยกันเป็นเก้านะคะ เจ็ดกับแปดบวกเข้าด้วยกันเป็นสิบห้านะคะ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะคะ จากนั้นนำเก้า ห้า หนึ่งมาบวกเข้าด้วยกันนะคะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะคะ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะคะ ก็คือสิบห้า เราใช้เลขท้ายนะคะ เป็นตัวดับนะคะ ก็คือเลขห้านะคะ เพราะฉะนั้นงวดที่จะถึงนี้คืองวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เลขดับล่างของแอดในสูตรนี้นะคะ ก็คือเลขห้านะคะ ซึ่ง ก็มีเปอร์เซ็นต์ห้านี้ไม่มาแน่นอนนะคะ ที่แอดมั่นใจนะคะ ก็คือดับแน่นอนนะคะ ถ้าใครชอบ ว่า สูตรแอดมีประโยชน์ ก็ลองจัดไปนะคะ ลองไปนั่งคำนวณย้อนหลังดูนะคะ ถ้าไม่มั่นใจ แต่แอดมั่นใจค่ะ แอดเลยมานำเสนอนะคะ ก็ห้าไม่มาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ สามารถช่วย ลด ต้นทุนในการซื้อสลากของเราลงได้นะคะ ค่ะ ก็ใช้เป็นแนวทางแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ